ฝ่ายแดง เพชรบูรพา พยัคฆ์ลำพอง
นี่จากเจริญศิลป์ครับรายนี้ครับ ทีมงานของป๋ากาย นี่ยอดไทยแอประดับประเทศครับ นักชกฝ่ายน้ำเงิน แบงค์ชาติทอตอกุดน้ำใส ทีมงานของครูโบ้ หกพันบาทคนนี้การันตีคมมันเลทใน เลทนอกว่ากันเอาเองนะครับ
เพชรพงพันธ์ เตรียมไว้ แล้วก็ยอดอัศวินกับฟ้าสว่างนะครับ เดี๋ยวไปเลยสามคู่ ส่วนคู่ที่สี่ก็ไปที่ลิศสายฟ้ากับเพชรกีต้า เล่นกันแน่ๆล่ะ
เล่นอยู่คนเล่น
มวยคู่นี้โอ้โห ถูกคู่ครับมีแต่ อนาคตมวยเงินแสนด้วยกันทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็น กรรมการพิทูลบาพิมาย จากโคราช กรรมการน้ำดี ชุดของยวิทย์อภัยโส แบงค์ชาติ รายนี้ฝีมือ ส่วนเพชรบุรพารายนี้ ประเภทเข่าในนี่คือขีดวงตีเลย ปักหน้าหลังข้างหลังจึงว่าสิทธิ์ลุก สิทธิ์คูโบ
กรรมการเล่นเกมแล้ว โอ้ไม่ได้นะกรรมการท่านนี้นะ ไม่สูงไม่แน่นหนา ชอบฝ่ายไหน นี่ท่านพินโยวดีสิริศักดิ์ กว่าจะประสานคู่นี้ได้ยังไม่ธรรมดาครับ
ยอดเลยกรรมการพิทูลบาพิมายนี่
ครับ
กระตุ้นเกมดีมากเลย กรรมการจากราชดำเนินนะ
ครับ
สทหมูอยู่ไหนเอ่ย
อ่าท่าน
สทหมู
ท่านสทหมูท่านพินโยครับ ค่าตัวจากไหนครับ ฮะสทหมูใช่ไหม ท่านสทหมูครับมีนักมวยที่ชกแล้วมาขอค่าตัวนะครับท่านครับ บอกจุดด้วยบอกจุดด้วย อีกทีหนึ่งครับ อย่าด่วนสรุปคู่นี้อย่าด่วนสรุป มันแน่ มีเด่นมีตีไปครับบทที่หนึ่งครับ อันหนึ่งยก คู่ต่อไปไปรอไว้ใจแอนสิบสกลกับ
อ่ะทีนี้แก้เกมแล้ว นะครับยกที่สองคู่นี้ห้ายกนะครับแฟนมวยชัดเจนนะห้ายก ออกอาวุธเลยนักมวยออกอาวุธแล้ว เซียนมวยออกด้วย
ครับ
ผู้หน้าใจแอนกับเพชรพงษ์พันธ์ก็ขึ้นรอเลย
ไทยกันไทยกัน
ครับ
ยกสองนะครับ
คู่ฮือก็ยอดอัศวินกับฟ้าสว่างเลยนะครับ จากนี้ไปคู่มวยนี่ถูกคู่ทุกคู่เลย ได้เสียเลย
ไป เพชรบูรพาแบงค์ชาติ
มีเหลี่ยมมีเหลี่ยม
ขยันเลยขยันเลยน้อง เอาเลย ครับ อย่าเบานะตีสูงอย่าเบา ดีมากอย่าเบา หยุด แยก ครับ อย่าเบานะอย่าเบาตีสูงอย่าเบา อย่าเหนียวเชือกตีสูง ตีสูงอย่าเหนียวเชือก อย่าเท้าที่ไปหยุด แยกไอ้น้องมา เร็ว ฮึบ เร็วขยันเลยมันมันไอ้น้อง
ศอกหน้าดิแบงค์ เออ
ทีมงานเพชรพงพันธ์ให้เก็บมาห้าพันนะครับ ตอนนี้เจเอ็นวางที่ห้าพันที่ผมแล้วครับ
หยุดแยก พัก อย่าเป่านะอย่าเป่านะ อย่าเป่าอย่าเหนียวเชือกอย่าเหนียวเชือก
เตะ
ปีนสูงปีนสูง
เตะ
ดีมากไม่ซ้ำไม่ซ้ำดีมากดีมากน้องอ่าเร็ว พัก อย่าเป่านะอย่าเป่าอย่าเหนียวเชือกอย่าเหนียวเชือก
เตะ เตะ
สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมาไอ้น้องมาหก
เตะ
เป่านะปีนสูงอย่าเป่า เร็ว พัก
เตะ
อย่าเป่านะปีนสูงอย่าเป่านะ
เตะ
เงินไปหนึ่งนับ
แทง
โอ้โห จบไปยกสอง
มาโรงเรียนมา ไอ้น้องมา